อ้าวสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอนุชิต วันนี้เราอยู่กับการสัมภาษณ์ผู้ลงสมัครเลือกตั้งนะครับ เชิญครับคุณพรประภา
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพรณภา เป็นหัวหน้าพรรคสายตาธนคนดี หลับลงตรงนี้ที่ที่มีแค่เราสองคนค่ะ
โอ้ชื่อพรรคนี่เป็นเพลงเพื่อชีวิตมากเลยนะครับ สงสัยชอบฟังเพลงเพื่อชีวิต
ก็นิดนึงค่ะ
แล้วคนที่อยู่ข้างล่างล่ะครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะฉันชื่อตุ๊กตานะคะ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณพรประภาค่ะ
ค่ะ ตุ๊กตาเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดของฉันเลยนะคะ ถ้าไม่มีตุ๊กตาในวันนี้ก็คงไม่มีฉันในวันนั้นค่ะ
อืม ฟังดูแปลกๆเลยนะครับ
ไม่แปลกหรอกค่ะ
งั้นถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ
ค่ะ
งั้นมาเข้าเรื่องแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากจะถามคุณพรประภา
เดี๋ยวค่ะ เรื่องแรกฉันขอเป็นคนพูดก่อนได้ไหมคะ ฉันอยากพูดมากที่สุดเลยค่ะ
งั้นได้เลยครับ คุณพรประภาเชิญพูดเลยครับ
ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือความเท่าเทียมค่ะ
ผมเห็นด้วยนะครับ ประเทศไทยมีความเหลื่อมล้ำเห็นได้ชัดเจนเลย แล้วคุณพรประภามีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรล่ะครับ
ค่ะ ดิฉันจะสร้างสมาคมแม่บ้านให้เป็นใหญ่ค่ะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผัวหามาได้ จะต้องให้เมียหมดค่ะ
เดี๋ยวนะครับ คุณพรประภาถ้าทำแบบนั้นแล้วสมาคมพ่อบ้านจะเหลือใช้อะไรล่ะครับ
โอ้ยไม่ต้องห่วงค่ะ จะให้สมาคมแม่บ้านเป็นคนบริหารจัดการเงินให้ใช้เองค่ะ
แล้วทำไมไม่ให้ทางสมาคมพ่อบ้านเป็นคนจัดเก็บเองล่ะครับ
โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าสมาคมพ่อบ้านจัดการนะคะ ก็ต้องเอาเงินไปกินเหล้าไปเที่ยวหมด ให้ฉันจัดการเองดีกว่าค่ะ
อะไรนะครับ ฉันนี่หมายถึงคุณพรประภาใช่ไหมครับ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ ฉันหมายถึงสมาคมแม่บ้าน
แล้วถ้าทำแบบนั้นแล้วสมาคมพ่อบ้านจะเห็นด้วยเหรอครับ
เออ นั่นน่ะสิ เอายังไงดีตุ๊กตา
เอาอย่างนี้ไหมคะ เพื่อลดปัญหาความเหลื่อมล้ำ เราจะสร้างโครงการคนละครึ่ง ผัวครึ่งหนึ่งเมียครึ่งหนึ่ง เงินเดือนผัวออกครึ่งหนึ่ง เงินเดือนเมียออกครึ่งหนึ่ง เก็บไว้เป็นกองกลาง ส่วนที่เหลือใช้ตามอัธยาศัยค่ะ
คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณตุ๊กตา เงินผัวก็ต้องเป็นเงินเมีย เงินเมียก็ต้องเป็นเงินเมีย แค่นี้คุณคิดไม่ได้เหรอ
อะไรนะครับ เงินผัวก็คือเงินเมีย
ไม่มีอะไรค่ะ สรุปก็คือให้สมาคมแม่บ้านจัดการเงิน เพราะว่าสมาคมแม่บ้านมีวินัยในการเงินมากกว่าค่ะ
เหมือนจะเอาความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะ
อะไรนะคะ
เปล่าครับคือผมอยากถามคุณพรประภาเรื่องการศึกษาในประเทศไทย คุณพรประภามีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ
อ๋อ เรื่องการศึกษานะคะ ดิฉันจะให้เด็กเรียนแค่วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสพอค่ะ
เอ้าทำไมให้เรียนน้อยแบบนั้นล่ะครับ แล้ววันจันทร์กับวันศุกร์เหลือไว้ทำไมครับ
อ๋อ วันจันทร์เผื่อไว้ เผื่อเด็กแฮงอะค่ะ เผื่อเด็กแฮงอะค่ะ
ฮะ อะไรนะครับ แฮงค์ผมฟังผิดใช่ไหมครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะ ก็เผื่อวันอาทิตย์เที่ยวหนักๆเบอร์ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วนี่หยุดวันจันทร์มันช่วยได้ยังไงครับ
คุณอนุชิตนี่ช่างไม่รู้อะไรเลย เด็กมันเที่ยววันอาทิตย์เช้าวันจันทร์มันก็แห้งสมองไม่เปิดรับอะไรหรอกค่ะเรียนไปก็ไม่เต็มที่ให้ไปนอนดีกว่าค่ะ
แล้ววันศุกร์ล่ะครับ
วันศุกร์ชื่อก็บอกอยู่ว่าวันแห่งความสุขถ้าให้ไปเรียนมันก็ทุกข์สิคะ
มันจะดีเหรอครับ ปกติก็เรียนกันห้าวันก็แทบจะไม่รู้เรื่องแล้ว อันนี้หยุดไปสี่วัน เรียนแค่สามวัน มันจะทันประเทศเพื่อนบ้านเขาเหรอครับ
นั่นน่ะสิ แป๊บนึงนะคะ คุณตุ๊กตาเป็นยังไงดี
เอาอย่างนี้ไหมคะ เราจะให้เรียนฟรีตั้งแต่อนุบาลจนจบปริญญาโท รับรองคะแนนเสียงเทมาที่ท่านแน่นอนค่ะ
คุณตุ๊กตาคนจะบ้าเหรอถ้าให้เด็กมาเรียนสูงๆเด็กมันก็ฉลาดเราจะหลอกเด็กยังไงคะ
หลอกหลอกอะไรครับ พวกคุณพาหลอกอะไร
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรนะคะเราจะให้เด็กเรียนอาทิตย์ละสามวันดีที่สุดแล้วค่ะ
และนี่คือด้านการศึกษานะครับ แล้วทางด้านการคมนาคมล่ะครับ คุณพรประภา
ทางด้านการคมนาคมดิฉันจะให้สร้างถนนสิบแปดเลนทั้งหมดสิบล้านแห่งค่ะสิบล้านแห่งค่ะเพื่อลดปัญหารถติด
เดี๋ยวครับ ประเทศไทยมีพื้นที่สร้างมากพอเหรอครับ
ตุ๊กตา
แล้วทำไมคุณไม่เอาไปลงกับพวกรถไฟฟ้าสีแดงสีเขียวล่ะครับ
เอายังไงดีตุ๊กตา
เอาอย่างนี้ไหมคะ
พูดมาเลย
เราจะสร้างรถไฟใต้ดินสีต่างๆ กระจายไปทั่วนอกเมือง รถจะได้ไม่ติดค่ะ
คุณเป็นผู้ช่วยฉันได้ยังไงเนี่ยคุณจะบ้าเหรอถ้าทำแบบนั้นถนนหนทางก็จะดีงบประมาณไม่มาเราจะกินอะไร ว่างๆเราก็ไปทำถนนให้พังอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเราจะได้กินยาวๆไง
งั้นแบ่งฉันด้วยนะคุณพรประภา
แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเพราะว่าถ้าไม่มีคุณในวันนี้ก็ไม่มีฉันในวันนั้น
ขอบคุณค่ะ
อะไรคือจินยาครับคุณพรประภา
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะค่ะถนนก็ยังสร้างเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่จะลดจากสิบแปดเลนเป็นสิบหกเลนแล้วก็สร้างแค่ห้าจุดพอค่ะ
แล้วคุณพรประภามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
งั้นผมขอฟังนโยบายพรรคพรรคพรรคอะไรนะครับ
<laughs> พักสายตาธนาคนดีหลับลงตรงนี้ที่ที่มีแค่เราสองคนค่ะ
อ๋อ งั้นเชิญเลยครับ
ค่ะฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะเลือกคนดีมาบริหารประเทศของเราเลือกพรรคสายตาธนคนดีหลับลงตรงนี้ที่ที่มีแค่เราสองคนมาบริหารประเทศค่ะ เรื่องถนนหนทางไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อขยายทางไปนาเป็นสิบหกเลนจราจรซื้อ ไอโฟน แจกทุกหลังคาเรือน ค่าแรงขั้นต่ำวันละ สี่พันห้าร้อย ติดตั้ง ไวไฟ ให้ทุกหมู่บ้านให้ครอบคลุมทั้งประเทศไปเลยค่ะ ยังไม่พอนะคะ รับบริการติดตั้งแอร์ให้คอกวัวคอกควาย ค่าไฟเดือนละห้าบาทซื้อทองให้หมาใส่ ทุกตัวตัวละสิบเส้นไปเลยค่ะผลเลือกพรรคสายตาธนคนดีหลับลงตรงนี้ที่ที่มีแค่เราสองคนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
คุณผู้ช่วยมีอะไรฝากไหมครับ
โปรดเลือกพรรคเราด้วยนะคะ เลือกคนดีมาบริหารประเทศ เลือกคนทุเรศออกจากประเทศไปค่ะ
ตั้งแต่ที่ฟังมาอันนี้นะครับผมว่าดีสุดแล้วครับ งั้นผมอนุชิตขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับชอบเบอร์ไหนกาเบอร์นั้นไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงนะครับ
ค่ะกาเบอร์พรรคสายตาฐานะคนดีหลับลงตรงนี้ที่ที่มีแค่เราสองคน
โอ้โห ปิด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 ครับปิดปิดเฮียเด็กปิดที่มึงจะรอ
ค่ะกาพรรคสายตา
ปิดปิด
ค่ะ รายการของเราขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ
ปิดปิดปิด
อ่ะอย่าอย่าค่ะอย่า
ปิด